เกลี่ยง่ายมากทุกคน เป็นเนื้อเซรั่มนะคะทุกคน ซึมเข้าผิวได้ไวมากนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะเลย แห้งสบายมาก กลิ่นหอมด้วย ครีมกันแดดของบีมวันนี้นะคะ บีมใช้เป็นของ MizuMi นะคะทุกคน เป็น UV Bright Body Serum ตัวนี้เลยนะคะ บีมใช้ต่อเนื่องกันประมาณ 1 เดือนแล้วนะคะทุกคน ให้ผลก็คือกันแดดได้ดีนะคะ ทั่วถึงนะคะ แล้วก็ผิวดูขาวกระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะ ตัวนี้ 0% แอลกอฮอล์นะคะทุกคน แล้วก็ผิวดูกระจ่างใสขึ้นภายใน 14 วันนะคะทุกคน มีส่วนผสมของวิตามินของดอกซากุระ แล้วก็วิตามินซี 100 เท่านั่นเองนะคะ แล้วก็ป้องกันแสงแดด UV นะคะ SPF 50 บวก PA บวกบวกเลยนะคะทุกคน ตัวนี้เขาบอกว่าสามารถแอนตี้พวกฝุ่น พวกมลพิษ ภาวะมลพิษต่างๆได้ดีมากเลยนะคะ เนื้อครีมของเขามันจะเป็นเนื้อขาวๆแบบนี้เลยนะคะทุกคน เวลาทาจะแตกออกเป็นเนื้อเซรั่มนะคะ แห้งง่ายมากทุกคน ทาเข้าไปก็ถือว่าแห้งแล้วนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ แตกออกเป็นเนื้อเซรั่มแบบนี้เลย สามารถไปหาซื้อมาลองกันได้นะคะ ตัวนี้บีมซื้อที่วัตสันนะคะ